สรุปเขาขายไหม
ขายขายขายคุยแล้ว พี่มาทำยาเลยได้ไหมผมจะได้ขายยา
เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับพี่
เรียกกันไป
เม็ดละร้อยเม็ดเหรอ
ใช่ได้มาร้อยร้อยสิบสามเม็ดอะพี่
อันนี้ครับให้
อันนี้ ทำยาได้ไหม
รับอีกเยอะๆเลยรับเรื่อยๆเลยนะใครออกเงินได้ออกไปก่อนนะ
ช่วยช่วยใครว่างช่วยจก
ช่วยกันรับหน่อยนะ
ตึกข้างหลงไหลหน่อยดิ จกคนเดียวไม่ทัน
คูณห้าพันห้าเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่เข้าเราปีคิวไว้ให้ห้าร้อยนะ
ได้ครับพี่
เอาง่ายๆถ้าสมมติถ้าเรามียาใช่ไหม ถ้ามียาร้อยเม็ดเราจะขายแม่งให้หมดร้อยเม็ดถ้าตำรวจไม่หมด โอเคปะ
พี่แล้วหนูกลับนี้นี่
ลูปมันกี่นาทีครับร้าน
แต่ถ้าสมมติถ้าพี่ทำยาได้ผมขอยามาเลยนะพี่
ห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยวผมขายแม่งให้ตำรวจหมดเลยแล้วเดี๋ยวผมพัก
ได้ได้
นะ
ตำรวจดีซะด้วย
เดี๋ยวมาผมไปชงน้ำกันครับ
กลับมารับผิดชอบเลย
น้ำที่ทองชอบอ่ะ
ทองก็น่าไอ้ทองมาชงมาแล้ว
ครับครับ
ยาอยู่ที่ใครอะยาอยู่ไหนอะ
ไงพี่
ไอเม็ดเหลืองอะ
มามาเลยเวลล่างเลย เริ่มติดแล้วเฮีย
ยืนมาก่อนยืนมาก่อนไปเมื่อไปก่อนพี่จกตึกข้างๆก่อนไม่มีคนจก
วันนี้แบบตำรวจ เดินขยันด้วย เอ ไอ มีธุระดี
มาเหอะไอ้เหี้ยตำรวจอะอย่านอนก่อนกูแล้วกัน
ปกตินี่เวลานี้นี่ออกไม่ออกทะเลก็ออกเมืองอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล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 
อ๋อพี่คนอันนี้ใช่ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลใช่คนนี้ไหม
เนี่ย ทุกคนไม่ใช่พี่ค่ะพี่คนนี้ผมน้ำตาล
อ๋อคนนี้ใช่ไหม ฮัลโหลครับขายครับใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับคนข้างหลังหรือเปล่า
หนูอยู่นี่
อ๋อ
หนูกำลังจะขึ้นไปขายไม้ที่สะพานอ่ะมาม่า ไม่หนูมีอยู่ในตู้น่ะหนูมีกล่องไม้อยู่ในตู้แต่หนูยังไม่ได้ขาย
ครบไหมคะ
ร้อยสิบเม็ดใช่ไหม
สิบสามค่ะ
โกง
ไม่โกง
เออจริง
ตัดเลย
ไม่โกง
จริง
ครบไหมครับครบไหม
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อน
อ่ะ โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า มีอีกเอามาขายอีกนะครับ
เออ ได้ครับ
ใช่เหรอครับนี่
ชื่อเชอรินครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับคุณชลินมีมีอีกมาขายอีกนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับโกง
ไม่โกงอ่ะ
โกงโกงโกง ผมขอไปเอาน้ำมาหนึ่ง
นี่มีลิทคอยสิบห้าเหรียญแล้วเนี่ย
ได้เหรอ
ใช่ใช่ แต่เงินแก๊งเหลือล้านเดียวนะ
<laughs>
จนแบบจนสัตว์อะ
ครับพี่ ก็พี่มีเรคคอร์ดเท่าไหร่อ่ะ สิบห้าเหรียญใช่ป่ะ
อะไรนะ ใช่
สิบห้าเหรียญเหรอคูณหกแสนสาม
ใช่
เก้าล้านสี่ ถ้าสมมติถ้าขายอะถูกปะล่ะแต่ไม่ได้ขายเราเราไปไง
ใช่ เยอะเยอะกว่าเงินที่เรามีตอนแรกอีก
ใช่ปะล่ะ
ใช่แต่เรามีอยู่ประมาณ สี่ล้าน
อันนี้ เฮ้ย นี่อะไรอะ
ของแท้ปะล่ะ
สิบเจ็ดเหรียญแล้วเหรอ
เปล่า lockpick สองร้อยอันละ
เออพี่ครับ
ก็บอกว่ายืนตี lockpick อยู่
ครับ
สแกนเนอร์มันเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้สแกนดูว่าผู้ชายเป็นคนนี้เป็นเกย์หรือว่าเป็นชายแท้ครับ
มาไว้ทำงาน
จริงเหรอ
ใช่ น้องชายผมดูสิครับตรงนั้นอะ
พี่เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ
จะรู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็น
แล้วถือสแกนเนอร์หรือยังล่ะ
มันถือไม่ได
เออช่วย shouting หน่อยครับ
้
เอา
ไม่ได้ยินฮะอย่าคุยกันสองคนฮะ
เอาเอาเราเอาสแกนเนอร์ใส่ตัวหรือยัง
ใช่แล้ว
อ่าสแกนเนอร์ใส่ตัวแล้วยังครับ
กดหรือยังกดกดหรือยัง
มันกดใช้อะเหรอคะ
ถ้ากดลองกดหรือยังถ้ากดแล้วบอกด้วย
อ่าใช่
อ่ะกดแล้ว
ถ้าสแกนเรามันจะบอกแล้วว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
ติดไหมแล้วติดไหมฮะติดไหม
แล้วโสดด้วยโสดด้วย
ติดแล้ว ใช่เหรอ
อ่าอย่างนี้ลองลองเช็คดูครับลอง
ใช่
ตดลูกสองหรือเปล่า
เช็คดู
อ๋อไม่มีลูกครับมีลูกอยู่มีลูกนะแต่ลูกไม่ไม่มีแม่อยู่แล้ว
เอ้ยกี่คน
เป็นลูกเลี้ยงครับ
อ่า
แล้วที่สาวสาวที่โดนพูดอย่างเงี้ยกี่คนแล้ว
ถ้ารับคุณถ้ารับนับแบบถ้ารับคุณก็ถ้าเป็นคนที่หนึ่ง
ไม่จริงอ่ะ
อ้าวพี่เฉินดูดิพี่
โกหกไหม
ใช่คนที่หนึ่งครับหนึ่งร้อย
<laughs> ชัดเจน
ล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น
พี่พี่เอาแต่แคปเหลืองอย่างเดียวเหรอคะ
มีมีครับอื่นด้วยเหรอครับ
หนูมีแคปน้ำเงินอะ
พี่เฉินเอาไหมพี่
ไม่เอาไม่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 พอแล้วแคปขาวเอาแต่แคปเอาแคปแคปขาวแคปเหลืองเอาแต่ว่าแคปน้ำเงินเยอะแล้ว
อ่าครับ ครับขาวครับเหลืองเอาครับ เดี๋ยวผมมาครับพี่เฉินคุยกับเขาไปก่อนแล้วนะ
อ่ะ คุณไม่ได้ไม่มีอย่างอื่นขายเลยเหรอของคุณไม่มีมันมีแค่แคปเหลืองอย่างเดียวเหรอแคปขาวไม่มีเหรอ
เดี๋ยวมาทุกคน
แคปข่าวหนูเพิ่งขายไปเมื่อกี้นี่
โคตรงกเลย
เอาหนูก็หนูไม่รู้ว่าพี่จะเอานี่
แม่ค้าหน้าเลือดชิบเป่งไงชีวิต
บ้าแล้ว
แล้วมีมีอย่างอื่นขายอีกไหมมีมีอย่างอื่นขายไหมมีอะไรขายขายอีกไหมของอะ
ไม่มีอ่ะพี่วันๆหนูตกแต่ปลา
ตกปลามีพวกเหรียญไอ้นี่ปะเหรียญ copper ปะ
ไม่มีตกปลามันไม่ได้
ตกปลามันได้อะไรบ้างอะ
มันได้แต่แคปค่ะ
ก็มีคนขายแคปขาวแคปเหลือง
โทรอยู่พี่โทรอยู่พี่
ตกปลาได้แคปเหลืองใช่ไหมเอาเอาไว้เอามาขายได้ไหมครับผมรับแบบว่าแบบเป็นพันเม็ดเลยอะได้ไหม
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าถ้าตกปลาน้ำลึกมันไม่ไม่ได้แคปเหลืองนะหนูไม่แน่ใจเหมือนกันได้หรือ
เอา
ได้มันได้แคปขาวอ่ะ
เออแคปขาวก็เอา คือง่ายแคปขาวก็เอาแคปเหลืองก็เอาอะ
โอเคครับ
มาขายแก๊งผมได้เลยครับซื้อประจำ
ได้ครับ
จ้าจ้า ทำไมอะเป็นไรอะ
ผมตีลิทคอยไปไปทั้งหมดวันเนี้ยยี่สิบสามเหรียญ
เออ ยี่สิบสามตีเท่าไหร่
ในตู้ผมมีอยู่สามเหรียญ
วี่ ก่อนนี้พี่ว่าเองดูไม่ดีจริงว่ะ
มีมีใครมีทองแดงไหมอ่ะในวอ
พี่ตีไปประมาณสี่สิบเหรียญติด
งอม
มีทองแดงสักแบบขายไหม
สิบห้า
ผมงอมว่ะ
ทองแดงอะไรครับทองแดงอะไร
อะไรอะไรนะ
เอาเอาทองแดงอะไรครับทองแดงอะไรครับ คุณเอาทองแดงอะไรอะ
คอ copper ครับ copper
copper block อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับได้มีมีมีขายไหมครับ
เยอะไหมเยอะไหม เอาเยอะไหมถามก่อน
ไม่ไม่เยอะมากครับมีมีสักกล่องหนึ่งไหมครับ
ประมาณประมาณ กล่องเดียวถ้ากล่องเดียวผมแบ่งให้ได้
ขายเท่าไหร่ครับขายเท่าไหร่
ก็ตามราคาตลาดเลยครับสองหมื่นที่ผมซื้อมาก็เท่านี้แหละ เอาไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ไปกดเงินมาก็ได้ครับแบ่งให้กล่องหนึ่ง
มีตัวอยู่ครับ
เอาหาไหมเนี่ยคุณ เรียบร้อยก็สวยว่ะพี่บิดเงินได้ได้สองหมื่นฟรีๆเลยเว้ย ไอ้เชี่ยหาเงินไปจัด
ถ้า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 บิดถ้าบิดเงินสอนอเตรียมปิดเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย พี่
เฮ้ยโห
เฮ้ยปิดสอนอทำไมครับเนี่ย
ผมให้ตำรวจ โอ้แม่ง ดูหมิ่นกว่าเดิมอีกบอกเราเป็นตำรวจ ปวดใจเลยนี่
เอ้ยสอนอสอนอเตรียมเตรียมออกเวรให้หมดเลยนะเว้ย
คุณคุณผมขายเป็ดในตัวเนี้ยเอาไหมมีใครสนใจไหม
โอ้ ย
เป็ดก่อนอะไรล่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ลูก
เนี่ยเป็ดกอแขนเนี่ยครับ
เอวาเอาเป็ดเกาะแขนไหมลูก
เอาครับมา
เฮ้ยเหมือนลูกคุณจะอยากได้ปะ
เอ้ยเห็นลูกลูกเอาปะ หนูอยากได้ครับมา
เอาแม่เจ้ามัน เขาขายกันปกติเท่าไหร่วะ อันนี้ขายเท่าไหร่เหรอครับ
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้แฟชั่นเป็ดก่อแขนมันขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ที่พี่ขายไปสามแสนสองแสนห้าประมาณนี้
อาจารย์
นะครับสามแสน
แอนเหรอ
อะไรนะ
มาละ
ถ้าสองแสนหกรวมเทรดเจอสภาเลยครับ
พี่ก๊อต
ผมขอผ่านครับ
เขาบอกว่าเขาผ่าน
มาแล้วโทนี่มา
นี่อะไรพี่
เปล่าจะขายเป็ด หาตังค์
สองแสนเจ็ดได้ไหมครับ
ผมเปลี่ยนใจแล้วผมขายสามแสนห้า
น่าเลือดเกิน
เอ้า
ไม่น่าพูด
เฮ้ย พูดแรงนะต่อขนาดนั้น
ต่อผมเป็นตลาดเลยอ่ะ
เอ้ยสอนอเตรียมปิดเว้ยออกเวรให้หมดเลยเว้ย เออโคตรน่าเลือดเลย
นี่นี่นี่
เฮ้ยออกอย่าออกอย่าออกเดี๋ยวจบกูไม่ได้อย่าออกครับอย่า
เออ
ตำรวจตำรวจ
ออกนะ ผมปิดสอนอจริงนะออกอ่ะ
เฮ้ยงั้นก็ไม่ใช่ตำรวจดิอย่างเนี้ยใช่ปะ
อ้าวเออจริงตำรวจ
ถูกไหม
อ้าวถ้าถ้าหนูไม่ใช่ตำรวจแล้วหนูจะมีอาวุธตำรวจได้ยังไง
ปลอมปะวะ
สั่งให้ใส่ตำรวจมาหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้ใช่
อันนี้ นี่ขู่เลย
โอ้ถือไม้เบสสีแดงน่ากลัวสุดๆ
กลัวเลย กลัวเกิน
ตีเมื่อไหร่ตายเนี่ย
ควักไม้เบสสีแดงขึ้นมาน่ากลัวที่สุด อย่าตีนะคุณเดี๋ยวน้องผมเป็นบาดทะยักแดก
พี่อย่าไปย้ำเขาเลยพี่ผมยังถือไม้เบสเขาอยู่เลย
สรุปขายหนูไหมสองแสนเจ็ด
เข้าอ่ะ ผมขายสามแสนห้าราคาพี่เฉิน
สองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ด
ผมขายสามแสนห้าราคาพี่เฉินครับ
สองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ดครับสองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ด
ไม่เอาผมไม่ขายแล้ว
นี่ไปตียาเหรอพี่ครับ
<laughs> ไม่เอาผมไม่ขายแล้ว
ไปตียาเหรอพี่
โอเคหนูมีหนูมีของหนูก็จะไม่ขาย
อันนี้โดนข้ามหมัน
จานจาน
ทิ้งไว้เหมือนกัน
ไส้เหรอ
เฮ้ยอะไรอะคุณไม่เกี่ยวดิอันนั้น
เนี่ยคุณโกง
เมืองไป
น่ะอัน
เลยเนี่ย
จุดสิบเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
นี้มันเป็ดส่วนตัว
ถ้ามีลงมีเหรียญเขา
ช่วงนี้ผมร้อนครับเห็นใจผมเถอะ
ว่าร้อนเหมือนกันครับร้อนเหมือนกัน
พี่วันนี้ผมตีลิทคอยไปยี่สามเหรียญผมติดสามสามเหรียญเองนะ
มีอะไรเนี่ยครับคนโกง
ไม่ไม่เคยโกงนะ
อะไรพี่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
เออเขาใช่ค่ะ
อ๋อตกใจ
ก็เจอเกินนะครับเนี่ย
เขาว่าพี่
เอ้า
ครับผมเห็นใจผมหรือยังครับ
พอแล้วไม่ต้องพูด
เห็นใจหนูเถอะหนูมีมีตังค์ไม่กี่บาทเอง
มีอะไรเนี่ยเราอะ
หนูอ๋อหนูไม่รู้อ่ะ หนูเดินวนๆแล้วก็ไม่รู้จะตีอะไร
หนูรั่วปะเนี่ย
ก็คงอย่างนั้นมั้งพี่นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่
จุดสิบเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ที่รับแคปข่าวไหม
กลางเมืองกลางเมืองที่เปิดกาชา
อีเวนมี มีวอลพูดก็ไม่พูด
ครับ
เขาขายกันเท่าไหร่
ไม่พี่ขายแล้วสมมติถ้ามีอะไรพี่ให้ขึ้นรถก่อน
ร้อย
อืม
ให้สุด
เรื่อง
ใช่หรือเปล่าหนูถามคน
ถามเลย
พี่ก๊อตพี่ก๊อตโดนนี่ผมใส่
เชี่ยแล้วโทนี่กดเงินให้หน่อยห้าหมื่นลืมเลยว่ะเชี่ยเอ้ยเงินไม่พอเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดินเดินไม่ได้แล้วน้ำหนักทะลุกดให้หน่อยห้าหมื่นเงินเขียวนะ
อะไรวะ
ผม
เอ้ยลืม
อันนี้ใส่ยาไหมเหรอ ไม่ต้องมีใส่บ้างครับ
สักครู่
บางจังหวะ
โอ้โทนี่เชี่ยนะสาวภูมิเหรอ
พี่ ก่อนพี่ไปนอนอ่ะ
เดี๋ยวเต็มไปหมดเออว่าไงน้อง
พี่ตีให้ผมสักสิบทีได้ปะ
ได้ไม่มีปัญหา
โอเค
ทีคือทีละเท่าไหร่ทีละทีละกี่รอบดิ
แล้วแต่พี่ดิผมมีสองล้านอ่ะ
สองล้านอ๋อ
แบบว่าแล้วแต่พี่เลยอ่ะผมมีสองล้าน
อ๋อมีสอง
ฮัลโหลครับ
พี่ก๊อตพี่จะพี่ก๊อต
ล้านคือสิบ สิบเหรียญ
พี่ก็จ่ายผมลงอันนั้นหน่อยดิพี่
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ครับพี่
แปดเมตรอะ
เอา
ไม่เอาเลย
ไอ้โทนี่เอานี่แบ่งไว้หน่อยไหมไอ้
หมดเลยครับเอาหมดเลยเอาหมดเลย
รับเอ็กเอามามา
ล็อกปิกเออเนี่ย
ผมมีเหลืองห้าแปดแล้วก็ขาวสี่สิบอะ
ตัวนี้ตัวนี้แป๊บนึงนะ
ได้
เอาเอาหมดเลยครับเอาหมดเลย
พอละพี่พอละเยอะละ
เลทเท่าไหร่ครับพี่ชาย
หกร้อยได้ไหมครับน้องชาย
ผมตั้งตัวแฟชั่นดีป่ะพี่พี่คิดว่า
เฮ้ยมีคนรับรถไอ้ใบรถการันตีสิบใบว่ะ
ได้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 
ศูนย์หนึ่งสองสี่สาม
เนี่ย พี่โทรดิ เอ้าแล้วไม่เห็นรูปเหรอพี่
ใช่รักแคป
แคปเลยนะครับ
แคปบูครับ
เอ่อเคมีเหรออ๋อไอไอแคปบวก
ฮัลโหลครับ
จุดสิบมีคนมาดูนะ
เอาเอาสีเหลืองกับสีขาวมีไหมครับเหลืองขาวดำ
เออรถการันตีรับเท่าไหร่ครับที่แต่งเต็มแล้วอะรับเท่าไหร่
ยกเลิกหมดแล้ว
โอเคคิดมาเลยครับ
เออมีใครรู้บ้างเกาะเขาขายตัวละเท่าไหร่
รับเท่าไหร่ครับ
สองร้อยมั้งคุณ
คือผมสั่งเป็นสำเร็จครับผมสั่งเป็นสำเร็จผมไม่รู้จริงๆว่าเขาใส่ยาอะไร
โอเคตำรวจขาดหนึ่งคนรู้เรื่อง
สี่สี่ห้าเหรอ
ฮะถามจริง
ตำรวจขาดคนหนึ่ง
ห้าพันแล้วเหรอ
อ่ารับเท่าไหร่นะครับ
ขายยาขายยาช้ำรถแปดเหรอ
ใช้แปดใช้แปดไอจุดสิบนะ
สามเอ็ม เอ่อมันเวลาแรก
อ๋อ
มันมันคือตัวละ
ไอตัวตัว
เก้าทั้งหมดเก้า
ห้าพัน
ละ
สิบแปดนะครับ
ตัวละห้าพันแล้วใช่ไหม
ครับ
มันตัวสี่พันห้าหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
เออเป็นงี้ไหมเป็นเป็นซื้อรถชีต้าผมไหม
นะครับ
ถ้าตัวละสี่พันห้าพี่โทร
ชีต้า
พี่ครับ
จะซื้อหนูไหมล่ะ
หมื่น
ไม่
มีปูนมีปูนไข่ไหม
เออ
ฮะ ไม่มีขายครับ
มีปูนไข่ไหมพี่ พี่ครับมีปูนไข่ไหม
ไม่มีเลยครับ
เอาไหม คุณ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ตีตมแป๊บ
ไอ้นี่นะพี่มีไหมพี่เอ่อ
พี่พี่เขียวสวัสดีครับ
ครับ
แคปแคปฟ้าแคป
อะไรนะ
ให้ผมสั่งบอกว่าผมสั่งแบบ อ๋อ พร้อมดื่มมากกว่าครับไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำเองคุยเรื่องอะไรกันนี่
นี่ครับ
โอ้ทำไมโพลุไม่ได้วะ
ก่อนไปนอน
กะโหลก
โอเค
มาก่อน
ถ้ากล่องไม้เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ หมื่นหกหมื่นหกเลยเหรอ
จะทำแจ่ม
จำจำแมวจำแมวแวบวับแวบแวบ
เอาเหล็กไปพัวก่อนแล้วกันค่อยเอา
เอาไปก่อนสองเหรียญแรก
จริงเฮ้ย
เฮ้ย
มีตัวตนหรือเปล่าวะ
เชี่ย
แล้วเสร็จปุ๊บเอาไปอีกหนึ่งเหรียญ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้อีกเหรียญ
ทำไม่ตีสองเหรียญด้วยเหรอพี่
เอาหนึ่งพี่น้ำหนักเต็ม
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรใจเย็นดิคนมันมีสูตรเป็นสูตรใครสูตรมันดิจะมาร้องอะไรอะ
อ๋อ
สูตรใครสูตรมันน้อง
ทำไมกูให้พี่เฉินตีตั้งแต่แรกวะ
สูตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมัน
เนี่ยป๊าป๊าเฉิน ไม่คือผมต้องบอกก่อนว่าถ้าผมให้ป๊าป๊าผมตีให้ใช่ไหมพี่ที่มันดีคืออะไรไหมผมไม่ต้องออกตังค์พี่
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
ใส่เขาไม่บอก
ดีไหม
ไม่น่าใช่แล้วดิ
ไม่ถ้าป๊าป๊าผมตีอ่ะให้ป๊าป๊าตีให้อะ ตอนผมให้ป๊าป๊าตีกับไอ้หล่อให้ป๊าป๊าตีอ่ะป๊าป๊าออกตังค์ให้
อ๋อ
แค่หาของมา
อันนี้อันนี้ล่อหน่อยอันนี้ล่ออันนี้ล่ออันนี้ล่อ
เฮ้ย
ล่อล่อหนึ่ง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 
เฮียเอาแล้วไง
ทำอะไร
ล่อหนึ่ง
จริงพี่สามร้อยจริง
ดิคนโกง
พี่
ล่อหนึ่ง
แคปแคปน้ำเงินเขาขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตีจริง
สามร้อยใช่ไหมพี่
พี่ก๊อตครับเงินขายเท่าไหร่พี่
สามร้อย
ก็เอาไปอีกสองเหรียญ
แคปน้ำเงินไม่รับเฮ้ย
ไม่เขาขายเท่าไหร่อ่ะพี่รู้ปะ
น่าจะราคาเดียวกันประมาณโซนหกร้อย
ครับน้ำเงินขายราคาเท่าไหร่วะตันรู้ปะ
ตึงอ่ะ
ตันรู้ปะครับเงินอ่ะ
เออใจเย็นจัดให้จัดให้
สามร้อยจริงๆ
ไม่ผมจะเลิกแล้วครับ
เหรียญหมดรอบรถไฟเหาะแล้วน้องเอาเหรียญสุดท้าย
สามร้อยหรอพี่ใช่สามร้อยไหม
เอ้าจริงคนคนในแก๊งผมขอรับสาม
ถามให้อยู่ แล้วมันแตกต่างกับครับเหลืองตรงไหนครับถ้าครับเขียวกับฟ้าแล้วฟ้ากับแดง
ไปขวาครับน้องชาย
แคปสีน้ำเงินมันหาจากล่าสัตว์อะค่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ไม่รู้
แล้วเหลืองอ่ะเหลืองอ่ะ
พี่มันได้จาก
เหลืองตกปลาค่ะ
กับข่าวอะตกปลาเลย
ทำไมล่ะ ทำไมราคามันถึงแตกต่างกัน
นั่นสิ
โทนี่มาเอายาก่อนโทนี่
แต่ว่าแคปน้ำเงินก็ออกยากอยู่นะ
อะไรข่าวออกยากสุดอะพี่
ลองคุยกันดูห้าร้อยก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย
ห้าร้อยได้ไหมล่ะ
จริงครับสี่ร้อย
เฮ้ยเอายาไปก่อน
ห้าร้อยห้าร้อย
คุยที่เป่ากับวี่เลย
ผมพกเจ็ดสิบเมตรเลยได้เปล่าวะ
มึงจะพูดทำไมเยอะแยะล่ะเผื่อโดนแทงอีก เนี่ยมาละเอาก่อนร้อยหนึ่ง
หกเก้าครับ
ไปขายยาดี
นะ
หกเก้า
กว่า ไปละ โกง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 
อ้าว
หกสิบเก้าเมตรเหรอพี่
เดี๋ยวพี่เฉินตีให้แต่ก่อนนะเดี๋ยวขายยาทีเดียว
ไอพี่จะตีแบบว่ารีคอยไปจากยี่สิบเหรียญแล้วให้มันเอาเงินแบบว่าแปดล้านมาแลก
เอามาดิเอามา สี่ร้อย
โอ้ work
ไม่บอกแต่แรกวะ
สี่ร้อยได้
ไม่สำหรับไอ้ทองสำหรับไอ้ทอง
โอ
สำหรับทองมั้ง
เคโอเคโอเค
หมายถึงไอ้ทองใช่ไหมพี่สำหรับไอ้ทองคนเดียวใช่ไหม
ใช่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 แค่ทองไง
โอเค
ให้เราเอาเงินแปดล้านมาแลกแล้วให้มันไปเลยยี่สิบเหรียญ
โอเคโอเค พี่มีเท่าไหร่ละ
สามหมื่น
พี่มีเท่าไหร่ละ
สิบห้า
สิบห้า อีกสี่ห้าเหรียญเอง
ถามมันก่อนไหมพี่เผื่อมันถือลิตคอยสักเหรียญสองเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
มันบอกว่าไม่มีเลยสักเหรียญ
ใช่เหรอ
ทองทอง
ใช่
ทอง ฮัลโหล
เอาครับ
ไม่ได้ถือลิตคอยเลยใช่ไหมทองอ่ะถือแต่เงินใช่ไหม
เออลิตคอยมีสองเหรียญครับกับของที่พี่แวนยืมไปเหรียญหนึ่งด้วยครับพี่
เออมีกี่เหรียญตอนเนี้ย
ตอนนี้ถ้าตีกลมๆที่พี่แวนด้วยก็ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
มีทั้งหมดสามเหรียญครับที่พี่แวนยืมไปเหรียญหนึ่งตอนขึ้นปืนด้วยค่ะ
อ่าโอเค อ่าพี่มีสามเหรียญพี่ก็ขายมัน เหรียญละเหรียญละสองแสนที่พี่ต้องการอ่ะ เอาวะ
แค่เก้าเมตร ซื้อแค่ อ่า ให้เลยให้เลย
เออเหรียญละสี่แสนที่พี่ต้องการอ่ะพี่ลดให้มันแล้ว
เออ
เชี่ยถ้าผมไม่ได้พี่นะผมแย่
ปีใช่ไหมพี่
อุ้ยแล้วทำไมมันติดมือมันอะไรมันติดมือนี่
ตรวจไปแล้วเหลือสามแล้ว
ขายไม่ได้แล้วปะ
ขายไม่ได้แล้ว
พี่กดไข่อ่ะ
งอม
โอ้น้อยว่ะ
น้อยอ่ะวันเนี้ย
ตำรวจ
พี่มียา
อะไรของโหลดวะเฮีย
เหลือแต่ปูนนะพี่
พี่ก็กดกดยกเลิกอ่ะ กดที่ยาอีกที
แน่นอนแล้วมั้งกูอ่ะ
เมื่อกี้ฟรีใช่ไหมครับ
ครับครับเอาไปเลยเอาไปเลย
สวยครับ
ไม่นะไม่สวยผมว่า
อ้าว
ไม่คุยวอลครับคุยในวอลครับคุณ
ใช่เหรอหนูไม่เห็นพี่กดวอลเลยนะ
ไม่กดวอลแล้วเปิดตู้
เชี่ยเงินเหลือสี่แสนเองวะ
กดวอลแล้วเปิดตู้เป็นอย่างนั้นแหละ
เงินเหลือสี่แสน
yes แต่มีรถขายได้สามคัน
นั่นๆอยู่
ถ้าต้องขายได้พรุ่งนี้เพราะพี่ไม่ได้ขายวันนี้ใช่ใช่ต้องขายพรุ่งนี้ แล้วก็กล่องเตรียมอาวุธที่เปิดได้อีกยังเหลืออยู่ขายได้อีก น่าจะมีประมาณสิบล้านนะมั้ง
แล้วปูนเหลืออะไร
เอาไปเบียน ปูนเหลือ เอ่อนี่ขนาดวันนี้เปิดกาชาไปเกือบสองพันสองพันถุงแล้วเนี่ย ปูนเหลือแค่สี่ร้อยถุงเองอะ เชียร์เนี้ยไวจริง ไวแบบไวสัตว์เลย
เหนื่อยพี่แต่ละอันเหนื่อยมากเหนื่อยเพราะเหรียญเนี่ย
เหนื่อยถือว่าเราพี่นี่นี่แค่คนเดียวแล้วเนี่ยได้แค่คนเดียวเองนะจริงๆแล้ว
ใช่ เออที่แค่คนเดียวนะเนี่ย
เอ้า
เอ้าไปเราเองวะ
ต่อหน้าพี่ผมก็ได้
เดี๋ยวผมเองครับพี่
ไม่เป็นไรคิดเยอะจะอะไรขนาดพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
พี่ พี่จะหาปูน
นี่เองหยามหยามพี่ชายพี่มากเลยนะเองมาสลบต่อหน้าพี่ชายพี่เนี่ย
ไม่ทำรายการไม่ทำรายการ
ไม่ไม่ต้องลนไม่ต้องอะไรพี่ไม่ได้ว่าอะไรพี่ไม่ได้ว่าอะไรใช่ใช่เองโฟกัสเรื่องตี
เฮ้ยขายยาได้โทนี่ขายยาได้ขายยาได้
พี่ไม่อะไร ไม่หเรื่อง
เขาเขินหรือเปล่าครับ
sniper ว่ะพี่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ตำรวจออกเวรไปไหนหมดอะครับ
พี่ต้องต้องไอ้นี่นะต้องแอบแอบหน่อยนะ
เขาไปพักแล้วครับ
ถ้าเราไม่พักอ่ะ
ฮัลโหลครับ
อ่ะ
อ้าว
เอ้ยวัยรุ่นเอาสกรูขาวสกรูดำป่ะ
ผมเหรอพี่
เออเอาไหมแก๊งเราอะซื้อไหม
มีกล่องตีแบบราคาถูกๆขายไหมอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีเลยพี่ไม่กล่องตีเลยให้แก๊งหมดแล้ว
เอากล่องตีเหรอเอากี่กล่อง
มีแบบราคาขอแบบราคามิตรภาพได้ไหมครับ ไม่ใช่ราคามิจ
เท่าไหร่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 
ชีพนะ เอวาไหวเท่าไหร่ลูกกล่องตีน่ะสี่เจ็ดไหม
สี่เจ็ดห้าหมื่นโพสแป๊บเดียวก็ออกแต่ขอต่อสี่เจ็ด
หายไปสามพันเลยนะ
ราคามิตรภาพไงครับ ราคามิตรภาพ
บอกตำรวจเข้าเวรยันหกโมงผมขายให้
เออ เข้าเวรจนขายยาได้อะขายเลย
จะจะแบบว่าขายให้ร้อยห้าสิบกล่องผมก็ขายให้เอาไหมล่ะ
เออ
กล้ารับปากผมไหมล่ะ
เจรจา
เอาผมพูดจริงเอาก็แลกกันดิแต่ว่าตำรวจเข้าเวรคนอื่นจะเล่นได้มันมันก็เล่นกันไม่ได้ทั้งเมืองนะฮะ
พี่ว่าจะรับเด็กสักกล่องอะ
หรือว่าคุณคุณลองคุยได้ไหมล่ะคุณลองคุณลองคุยดูสิผมลดให้พอเข้าเวรสักคนเดียวว่าโทนี่ให้มันทำงานได้อะ
ถ้าสมมติเราทำงานได้ก็เอาจากห้าคนนะ
ขอแค่ตำรวจเพิ่มอีกสักสองคนนะครับยันเลยว่าห้าโมงเช้าได้ไอ้สักหกโมงเช้าได้ไหม
งานร้านมันใช้เท่าไหร่อะงานร้านเท่าไหร่อะพี่กอดงานร้านแค่แปดป่ะ
อ่างั้นงั้นล้านห้า
งานร้านห้าเอาเป็นเอาเป็นห้าคนยาวพี่เอาสักห้าสิบกล่องก็พอลดเยอะแล้วห้าสิบกล่องก็แสนห้านะเว้ย
พี่ลดอะไรพี่ไม่ต้องลดหรอกเชื่อผม
ไม่ให้ตำรวจเข้าเวรเฉยไม่ไม่เขาซื้อไม่เยอะหรอก
เข้าตอนเนี้ย
ซื้อไม่หมดหรอก
ไม่เอาไม่เอาไม่คุ้มไม่คุ้มสองชั่วโมงเอง
ซื้อไม่หมดหรอก
เออเฮ้ยไม่ต้องหรอก
ซื้อไม่เยอะหรอกไม่เผื่อน้องๆไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันกูส้นตีนป่าวะมันโทรหาผมสองรอบไม่พูดแล้วแม่งข้อความมาบอกหูผมน่าจะดับขอซื้อกล่องตีวุฒหนึ่งกล่องที่มันกวนตีนผมป่าวะพี่
ทำงาน
ใช่ตีมา
แม่งสองรอบแล้ว
ได้เหล็กยัง
ไอ้ของเจคุยไม่ขายดีจริงอะ
พี่
ทำอะไร
ใช่พี่แป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออก
ครับน้อง
น้ำเดิมครับน้ำเดิม
มีน้ำข้างๆตัวยัง
น้ำเก่าเหมือนเดิมครับพี่ชาย
โอเคครับน้องเชิฟ
ผมมาตี
ครับพี่เลิฟ
ไม่ขายยาเดียวาพี่
มันไม่ได้จริงๆครับเขาไปพักเขาไปเล่นซ่อมฟงซ่อมไฟกันแล้วนะครับ
ก็จบก็ไม่ได้ก็ไม่อดก็ไม่ต้อง
ตำรวจสั่งจะได้ซ่อมไฟอีก
ก็ไม่ต้องพี่ก็ไม่ต้องขายพี่
จบจบจบ
โอ้แล้วผิดที่หนูหรือไง หนูไม่ได้เป็น
มันก็ไม่ได้ผิด
จบ
คนผิดหรือ
ที่เราเออเราเออเราไม่ดิวเลยเราขอต่อมันเยอะไปแล้วต่อสี่หมื่นเจ็ดจะบ้าหรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะสี่เก้าได้ไหมครับสี่เก้าสี่แปด
เออ
เก้าสี่เก้าเอาสี่เก้ายังได้เอา
ก็ได้
เอาช่วยช่วยเอาช่วย
เอาช่วยกี่กอง
ไอ้ สี่เก้าอ่ะได้สี่
ขายยาได้ใช่ป่ะพี่
ได้ครับขายได้
ไปละขายยาดีกว่า
มันจะขายจุดเดี่ยวได้จะขายจุดสิบไม่ได้มั้ง
ขายยาเล่นๆสักห้าสิบเม็ดเดียวเว้ยเฮีย เฮียเราก็อยู่นี่ เอ้าเขียนจังอะเรา เอ้ยในวอลครับคุณในวอลไม่มีอะไร ทำอะไรเราอะทำอะไรต่อ เอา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  อ้าว
รัดเข็มขัด
โอเค ตด